สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับอยู่สู่รายการบ่นเก่งครับผมเก่งมานั่งบ่น วันนี้ที่เก็บ intro เพราะว่า เราอยาก แบบชิวๆอีกอีกสไตล์หนึ่งอันนี้จะเหมือน reaction แต่ไม่ก็ก็คือ ที่ผ่านมานะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีงาน State of Play ใช่ไหมที่ว่าเหมือนเป็นประกาศเกมที่จะลงให้กับ เครื่อง PlayStation รวมถึงเกมที่กำลังจะเปิดใหม่ด้วยนะครับ ก็ก็มีจากสองซีรีส์ที่ ก็ตามๆอยู่นะฮะแต่ก่อนอื่นนะครับเรื่องเด่นประเด็นร้อนมากในประเทศไทยตอนนี้นะครับ ประเด็นเพื่อนบ้าน ก็ ก็มีมีมีปัญหาอยู่เนาะเอ่อระหว่างกัมพูชากับไทย ก็มีความอ่า flex กล้ามตูดนะในช่วงแรก ก็ ดูเดือดทีเดียวนะ แต่ว่าดูแล้วทิศทางจากวันนี้เราอัดคลิปวันที่แปด ลงวันที่เก้านะฮะ ก็ท่าทางดู แนวโน้มดีขึ้นก็ ก็ก็ยังไม่ได้คลายกังวลนะครับก็แค่ดีขึ้นเฉยๆก็ใช่ว่าจะต้องแบบว่าอ๋อเขาไม่ทำอะไรแล้วเนี่ยไม่ไม่ใช่อ่ะ เออก็ต้องรอดูอีกครับ มันมีมันมีเรื่องราวเยอะเนาะเจรจาเจรจาไม่ได้ จะขึ้นศาลโลกเราก็ไม่ยอมรับไม่อยู่ภายใต้อำนาจศาลโลกมาระยะใหญ่แล้วจะกลับเข้าไปอยู่ก็ ก็ฉันมันก็ลูกเมียน้อยถูกปะเออ เราเราไม่เคยเป็นเมืองขึ้นเขาเราเป็นแค่แบบเออทำการค้าขายอะไรเงี้ย เออเราจะไปแบบมี favor อะไรมากกว่าคนที่เคยเป็นเมืองขึ้น ถูกไหมแล้วฝรั่งอะไรเขาจะมาเข้าใจอะไรนะใช่ไหม อืม ช่างมันนะ พูดถึงเรื่องเกมดีกว่านะ เกมอ่ะเกมแรกก่อนนะครับที่ได้ดูนะ เป็น teaser นะเพราะว่าพอเราถ่าย Twitter มันก็จะมีนะเออมีงาน State of Play ผมรู้ว่ามีงานแต่ว่าไม่รู้กี่โมงไม่ได้ตามดูหรอกขี้เกียจตื่น รอดูประกาศย้อนหลังก็ได้ ใช่ไหมเออเกมแรกนะจากอ่าค่าย Capcom นะครับ Resident Evil ในภาคใหม่ ที่เขาบอกว่าตอนแรกรู้สึกว่า อ่า ไม่เหมือน Resident Evil เลย ช่วงช่วงแรกของ teaser นะเพราะช่วงหลังพอมาก็โอเคชัดอะไรเงี้ยนะครับกับ Resident Evil Requiem นะครับ อ่าก็จะมีตัวเอกแล้วในภาคนี้ก็จะเป็นจูโรโนโจวาน่าชายผู้มีความฝันนะครับ เป็นผู้ใช้ Stand Go Experience นะครับแล้วก็ อ่าถูกสอนนะครับแทงด้วยนะทำให้ Stand มีพลัง Requiem นะครับ อ่ะ เนื้อเรื่องจริงๆที่เราเห็นในกันตัว trailer ก็จะเป็น อ่าตัวละครใหม่นะครับก็ชื่ออะไรนะ ลืมชื่อนะครับ อ่าเป็นลูกสาวของหนึ่งในผู้รอดชีวิตจากเหตุอ่า
Grace. Grace.
Raccoon City นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวละคร
Grace Ashcroft.
Yes?
ที่ถ้าใครเคยได้เล่นภาค Outbreak หรือ
My office.
Outbreak File สองเนี่ยก็จะได้เล่นควบคุมเป็นตัว
Uh, oh, uh,
ละครนี้นะครับ
uh, coming.
แต่ว่าตัวเขาเสียชีวิตไปแล้วนะแล้วลูกสาวทำงานอยู่กับ เอฟ บี ไอ นะครับ ทำงานในเรื่องของเคสที่เป็น อ่า การเสียชีวิตจากโรคปริศนา เออแบบนั้นนะครับ ทาง เอฟ บี ไอ เขาก็ ก็ตรวจสอบของของเขาเองด้วยเนาะ
If this is about the report you asked for yesterday, it'll be ready in three.
ก็ทีนี้ หัวหน้างานเขาก็บอกว่าเห็ นว่า อ่า
No, no, two days, tops.
ชื่ออะไร ชื่อเกรซใช่ไหม ถ้าจำจำไม่ผิดจะนามสกุลผมขออภัยผมจะลืม
Put a hold on that for
ไปแล้ว
We found another body.
เกรซ
One that exhibits the same pathology as the others we've been investigating.
เอ่อ หัวหน้าเรียกไปแล้วบอกว่า เธอกำลังทำรายงานอยู่แล้วหัวหน้าบอกว่านี่
Now I need a good technical analyst on this.
มีเคสใหม่ ไปดูเองเลย
Okay.
เธอต้องบอกว่า on-site เพราะว่ามันหาข้อมูลเต็มที่แล้วก็เอาเลย ก็
I need your eyes on the crime scene.
ยังพอลุ้นๆอยู่นะครับว่าเกมจะไปในแนวทางไหน อยากให้ เกมกลับมาเป็น
Remember the hotel.
Survivor Horror เออ น่า กลัวด้วย
I know.
ต้องมา
That's where your mother was murdered.
manage จำกัดจำเขี่ยช่องเก็บของกระสุนอะไรเงี้ย คือ
Melissa died eight years ago.
ถามว่ามันหลุดออกไปเยอะไหมในซีรีส์นี้ก็พอ สมควรนะครับ
Perhaps it's time for you to
คือ
face the past.
มันค่อนข้าง balance ยากอยู่เหมือนกัน มันจะมีอ่าอย่างภาคเจ็ดภาคแปดถ้าเจ็ดนี่มันจะรู้สึกแบบ
Grace.
horror หนักอยู่เหมือนกันนะ ภาคแปดก็มีความ horror ระดับหนักหน่วงอยู่เหมือนกัน ความเป็น survival ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับ ของก็ค่อนข้างจำกัด เออ แต่มันมันก็จะแบบ เออก็แค่จะรู้สึกว่า horror เยอะใช่ไหม คือเจ็ดกับแปดนะเขาตบมาในแนวทางที่ซีรีส์ตอนภาคหนึ่งภาคสองภาคสาม เคยเป็นมาอยู่
Stay close.
ก็ อาจจะไม่ได้ casual เออ หรือว่า เล่นแล้วแบบ
They're coming.
เข้าถึงได้ง่าย แต่ว่า เออแฟนๆเก่าๆเขาก็จะชอบกันนะ น่าสนใจนะครับในตัวนี้แล้วสถานที่ที่เกม พาไปซูม พาไปดูเยอะๆก็คือ อ่าเมือง Raccoon City หลังจากเกิดเหตุ อ่าการ
Investigating all these strange deaths, huh?
We need to keep our voices down.
ระเบิด
Have you seen the same shit I've seen?
nuke มีมีคนบอกว่ามันไม่ใช่ nuke คือ nuke มันจะเป็นแบบ ระเบิดมี เชื้อเพลิง
Please know that you
ระเบิดปรมาณู
are my hope.
ใช่ไหม ความเสียหายเยอะแยะอะไรเงี้ ย แต่เขาบอกว่ามันไม่ใช่
Everyone's gone.
nuke ผมไม่แน่ใจว่ามีการ ยืนยัน ในในตรงไหนนะ ผมผมก็ไม่รู้ไม่เคยเจอข้อมูลนี้เหมือนกัน เออ ก็อืม โอเคนะ โอเคนะ อ่า ได้กลับไปดูบรรยากาศเก่าๆก็ดีนะครับ แล้วโอ้แล้วมาชนกับช่วงที่ Silent Hill F ก็มาเปิด teaser ที่นี่เหมือนกันนะ ก็น่าดูครับว่าการประจนภัยในเมือง คนบาป เอ้ยไม่ใช่เมืองคนบาปจะเป็น Silent Hill ใช่ไหมเมืองร้างและ Raccoon City เนี่ยนะเมืองหาผี เออใช่ปะเขาใช้คำนี้บอกว่า เออเออได้แล้วมั้งนะ ของ Grace นะครับ ก็จะเป็นยังไงเนาะเขาบอกว่าที่มีการคำนวณคาดการณ์เนี่ยเขาว่าก็ช่วงไทม์ไลน์ก็อยู่สักประมาณปี สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก นี่แหละ ก็ค่อนข้างเป็นเหตุปัจจุบันนะครับ อืม รอดูอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าตัวเองเครื่องจะไม่ค่อยไหวในการเล่น อาจจะเล่นไม่ได้อัดอะไรเงี้ย ขอ เออ มา อีกเกมหนึ่งนะครับ ที่มีการเปิด State of Play เปิด teaser ที่นี่นะครับ ก็จากค่ายเรียวงะโกโตคุนะครับ กับตัวของ Project Century นะ
Peggy eighteen.
ที่เล่าเรื่องราว อะไรไม่รู้ ยังไม่รู้ ยังไม่รู้เยอะ แต่ว่า เป็นเรื่องราวในอดีตนะครับ อดีตย้อนกลับไปนะ เออ อืม มันมีนะหนึ่งปีหนึ่งเก้าหนึ่งห้ากับปีหนึ่งเก้าสี่ สักอย่างหนึ่ง มีเปิดเปิดเงียบๆออกมาแล้วภาพ ภาพสวยเหมือนเดิมนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็น engine เดิม เออ ก็ถ้า engine เดิมก็เล่นได้นะครับ เออเล่นเล่นไหวอยู่เล่นไหวอยู่ ก็ เนื้อเรื่องอ่ะยังไม่รู้อะไรมากเท่าไหร่แต่เราเห็นแค่การต่อยตีกันข้างถนน เห็นสภาพเมือง เห็นว่ามีความมีความบันเทิงอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็คงไม่ได้คาดหวังว่าครับว่าอยู่ดีๆจะมีคาราโอเกะอยู่ในเกมอะนะ เออหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันเป็นปีหนึ่งเก้าหนึ่ง ห้าหนึ่งเก้าสี่กว่าๆ ถ้าเขาใช้ชื่อเป็น Project Century เนี่ย อาจจะเป็นความไปได้ที่ เรื่องราวจะเล่าตั้งแต่หนึ่งเก้าหนึ่งห้าแล้วก็ยาวไปเรื่อยๆจนทำแบบหนึ่ง สองสองพันสิบห้าอะไรเงี้ย เออ ซึ่งก็จำไม่ได้เลยว่าภาคไหนนะ นั่นแหละ เออ ผมว่าก็ ต้องต้องติดตามดูนะ ก็ เออ แล้วก็มีตอนท้ายของ trailer ตัวที่สองคนนี้ครับ ในงานปล่อยตัวที่สองด้วยนะ ก็ เออ มีมีอะไรนะ มีตัวละครชื่อนะมาโค ได ไดโก ซึ่งน่าไม่ไม่รู้นะไดโกจำจำไม่มั่นนะ แต่ว่าค่อนข้างนะครับ
Mako.
โครงหน้าค่อนข้างคล้ายกับไดโกโดจิมะมากนะครับ
Daito.
Chairman คนที่หกของตระกูล
A Jap then, huh?
โทโจ นะ
Don't I look like one?
ก็อาจจะ เป็นแบบ
You're not?
ก็มีมีคนเสนอทฤษฎีนะว่าเอออาจจะเป็นแบบ
What are you then?
คุณปู่อะไรเงี้ยเออหรือแบบคุณปู่ทวดอะไรเงี้ยของไดโกอีกทีหนึ่งก็
さあな。俺が知りてえや。
ตามตามดู อีกทีนะครับอ๋อแล้วก็ Project Century ประกาศชื่อเกมจริงๆแล้วนะครับ Stranger Than Heaven นะครับ แปลกกว่าสวรรค์นรกหรือเปล่าหรือยังไงนะครับ หรือว่ามันก็เป็นมนุษย์โลกเนี่ย พื้นพิภพนี่แหละที่มัน แปลกมากกว่าบนสวรรค์ซะอีกนะ ลึกลับมากกว่านั้น เดี๋ยวมาคอยดูกันนะฮะ วันนี้ก็เรื่องบทมีเท่านี้นะครับ ก็ ขี้เกียจเปิด teaser แล้วมา reaction ใช่ไหมเพราะว่าเราก็ไปนั่งดูมาแล้ว แล้วก็ถามว่าฉันจะแบบเข้าใจภาษาไหมไม่นะครับ ไม่ทันอยู่แล้ว <laughs> ทั้งสองเกมทำภาพในตัว teaser มาได้สวยนะครับ ก็เดี๋ยวเราดูแบบอ่า in-game play footage อีกทีหนึ่งว่าจะเป็นยังไงนะครับอย่าลืมนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องของเรานะครับอย่าติดตามชมโซเชียลไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitch หรือ Blue Sky นะครับ มีอะไรก็ไปแจ้งไปบ่นไปคุยที่นั่นนะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ